สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับจัดรถที่เรียกว่ายอดนิยมมาก แล้วก็เราเตรียมมาให้หลายคันให้กับคุณลูกค้านะ โดยเฉพาะรถแบบเด็ดๆ เหมือนกึ่งป้ายแดงเลยนะ วันนี้มีมาให้ดูหลายคันนะ เป็นตระกูล Hilux Revo ครับ ตัวนี้เป็น Hilux Revo Z Edition ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราเตรียมมาให้ อันนี้คัดตัวอย่างมาให้ ห้า คันนะ แต่ว่าจริงๆมีเยอะ มีเข้ามาเรื่อยๆ เติมเข้ามาเรื่อยๆนะ แล้วก็ ห้า คันนี้เรียกว่าเด็ดทุกคันเลย เอางี้แล้วกันนะ รถ Hilux Revo Z Edition เนี่ยจริงๆมันมีอยู่ตัวเตี้ยนะ อันนี้เรียกว่าตัวเตี้ย cab เตี้ยเนี่ยมีอยู่หลายรุ่นนะ ตัวนี้เป็น Smart Cab ทั้งหมดนะครับ เป็น Entry ด้วย แล้วก็เป็นตัวตัว Mid ด้วย Entry เนี่ยถ้าจะดูง่ายๆเนี่ยตัวเนี้ย Z Edition เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าจุดขายเขาคือตรงนี้ครับ นี่โป่งหลังเนี่ยเรามาดูนะ รถจะมีทั้งโป่งหน้าโป่งหลังเนี่ยเราดูนะจาก body line ของรถนะ จะต่างจาก Revo ทั่วไปที่เรียกว่าจะแบนๆเข้าไปนะ อันนี้จะมีโป่งเนี่ยโป่งขึ้นมาทั้งด้านด้านหลังทั้งด้านหน้า อันเนี้ยเวลามันดูเนี่ยเห็นเนี่ยจะเห็นเลยว่าโดยเฉพาะถ้าใส่ล้อแต่งเข้าไปนะ จะพอดีเลย จะดูสวยเลยนะ ก็เหมาะกับสายซิ่งแหละพูดง่ายๆ แต่วันนี้สิ่งที่เราเตรียมมา Exclusive Motor ของเรานะ เราเน้นรถ Standard อยู่แล้ว อันนี้ Standard จากโรงงานเลยนะครับ Z Edition เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Entry หรือตัว Mid เนี่ยมาหลักๆมาพร้อมล้อแม็กเลยนะครับ อย่างที่เราเห็นนะ จะมีล้อแม็กมาให้หมดนะ เป็นล้อแม็ก สิบหก นิ้วนะครับ อันนี้จากโรงงานมาให้เลยนะ ตัวนี้มาเต็มเลย ทุกคัน ตัวนี้สภาพกริบหมดเลยนะครับ ต้องเรียกว่ากริบมาก วันนี้เนี่ยห้าคันนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับ เป็น Entry นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะบอกให้เลยว่ารถไมล์น้อยมาก ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เดี๋ยวดูให้ดูสภาพก่อนแล้วกันนะ นี่ผมให้ดูก่อน นี่วิ่งอยู่ พันสี่ร้อย อ้าวมีด้วยนะ รถวิ่งพันกว่าโล เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ขึ้นมาดูเลยครับ นี่ เลขไมล์ขึ้นให้เห็นนะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก กิโล อันนี้เด็ดมาก สตาร์ทเครื่องก่อนนะ นี่ Entry คันนี้เนี่ย ป้ายแดงยังไงอย่างนั้นนะ นี่พันกว่าโลจริงๆครับ แล้วรถปี สองพันยี่สิบสอง จด สองพันยี่สิบสอง ผลิต สองพันยี่สิบสอง แท้เลยด้วยนะ สภาพดูดิ อยากให้ดูเลย นี่มันรถใหม่เลยอะเข้ามานี่กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะ เป็นตัว Entry ก็จริง แต่ว่าเรียกว่าเดี๋ยวนี้ Entry เขาออปชั่นเขาก็จัดค่อนข้างเต็มแล้วนะ มีจอให้อย่างนี้เรียบร้อยนะ อันนี้เชื่อมต่อพวกเนี่ยบลูทูธได้ เชื่อมต่อ Smart Device Link ได้นะ Apple CarPlay Android Auto เล่นได้ อันนี้สะดวกสบายไม่ต้องเสียบสายเลยด้วย อันนี้ผมถือว่ารุ่นใหม่ๆ ของตระกูล Revo ถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะ โอ้โหเขาจัดมาให้เต็มจริงๆนะ พวกเนี้ย power outlet อะไรก็มีมาให้หมดนะ มี สอง ตัวเหมือนกันตามสไตล์ Revo อยู่แล้ว อันนี้เจ๋งนะ Revo ตัวนี้ก็ถือว่าถึงเป็นตัว Entry นะครับ แต่ว่าก็ออปชันมาค่อนข้างเต็มละไม่เหมือนสมัยก่อนนะ กระจกนะครับก็เป็นกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยหมดแล้ว ไม่มีกระจกมือหมุนแล้วสมัยนี้ Revo มีมาให้หมดนะ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยมีมาให้อย่างเห็นนะ cab เนี่ยพลาสติกเขาเพิ่งใช้ไม่นานเนี่ยสภาพดีมากนะนี่เป็น smart cab ด้วยนะครับอันนี้ใช้งานได้จริงไปเที่ยวแบบครอบครัวสบายๆนี่ Entry นะที่สำคัญที่ผมเมื่อกี้ผมให้ดูไมล์พันสี่คุณหาที่ไหนฮะอันนี้รีบเข้ามาจับจองกันนะคันนี้เนี่ยบอกก่อนออกห้างเนี่ยหกแสนสาม หกแสนสาม วันนี้เราขายเท่าไหร่เราขายอยู่ห้าสามเก้าครับประหยัดไปแล้ว เก้าหมื่น อ่าเกือบแสนแล้วนะคันนี้ warranty ไม่ต้องห่วงนะห้าปีแสนห้าอยู่ครบเพราะรถวิ่งแค่พันโลนะอันนี้สภาพแบบนี้เลยนะ warranty อยู่ครบคุ้มค่ามากมาดูคันที่สองให้ดูเลยนะสีขาวเหมือนกันอันนี้สีขาวเหมือนกันนะ Entry เหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างที่เห็น Z Edition มีโป่งนะแล้วก็คันนี้ก็ปียี่สิบสองเหมือนกันมาดูสภาพกันนะครับว่าวันนี้คันนี้วิ่งเท่าไหร่เด็ดมากเด็ดทุกคันว่างั้นนะวันนี้จัด เด็ดๆมาหมดเลย สองพันห้าร้อย โลครับเห็นไหมคันหนึ่งวิ่งพันกว่าโลคันหนึ่งวิ่ง สองพัน โลเนี่ยเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยนะกลิ่นใหม่แบบจัดเต็มเลยคือมันรถใหม่ชัดๆอ่ะเนี่ยดูดิสภาพมันโอ้โหเนี่ยไม่อยากให้นั่นเลยสภาพมันกริบมากเลยอ่ะเนี่ยเหมือนคุณได้ป้ายแดงมาเลยนะสภาพแบบนี้ป้ายแดงเลยเนี่ยสองคันนี้เนี่ยเลือกเลยไฮไลท์เด็ดๆพันกว่าโล สองพัน โลผมมีมาให้ที่ Exclusive Motor มีจัดมาให้นะครับคันที่สาม Entry เหมือนกันนะ Entry รุ่นใหม่ๆเนี่ยพูดถึงดีนะปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองในกระจังหน้าเราเห็นนะกระจังหน้าเนี่ยเข้ามาแบบโครเมียมมาให้เรียบร้อยเลยสวยนะดูรวมๆสวยแม็กมีมาให้เรียบร้อยคันนี้เป็นสีเทานะจะต่างจากนั้นสีเทาก็สวยเนี่ยสีเทากริบเลยนะเป็นตัว Entry เหมือนกันนะสามคันนี้นะตัวรุ่นใหม่เนี่ยจะได้กระจังหน้าโครเมียมหมดนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยเขาเป็นกระจังหน้าโครเมียมแล้วและตัวนี้ได้สีเทาด้วยเทาเมทัลลิกสวยงามแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันนะเรียกว่าสามคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง หมดเลยคันนี้จะบอก สองพันยี่สิบสอง วิ่งเยอะไหมมาดูกันนะครับปี สองพันยี่สิบสอง วิ่งอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็โอเคนะรับได้นะรถวิ่งอยู่หมื่นเดียวนี่ปี สองพันยี่สิบสอง นะวิ่งอยู่อันนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้วิ่งไปนิดหนึ่ง หมื่นแปดพัน กับอีกสี่กิโลน้อยมากนะครับอันนี้สามคันนี้บอกให้เลยสภาพป้ายแดงหมดเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเอาละรถไม่ถึงปีนะวิ่ง หมื่นแปดพัน ก็รับได้ warranty ไม่ต้องห่วงนะพวกนี้อย่างที่ผมเรียนไว้เมื่อกี้นะห้าปีแสนห้าอยู่ครบอันนี้ cab เปิดได้เหมือนกันนะเป็นสีเทาเข้มสีอย่างนี้ก็ดูดีนะครับไม่ใช่สีขาว standard อันนี้ได้สีเทาเข้มด้วยทุกคันมีโลโก้นี่ Z Edition อย่างนี้ สวยงามแบบนี้นะอันนี้สภาพสวยนะครับรวมๆเนี่ยสามคันนี้ไม่ต้องคุยเยอะนะคันหนึ่งวิ่งพันโลอีกคันหนึ่งวิ่ง สองพัน โลคันนี้วิ่ง หมื่นแปดพัน สวยทั้งสามคันนะครับมาดูคันที่สี่คันที่สี่คันนี้เนี่ยจะบอกก่อนเลยว่าคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะปีอาจจะเยอะขึ้นมานิดนึงนะแต่ว่าเลขไมล์น้อยเหมือนกันพวกนี้เราคัดมาหมดเลยนะครับเป็น Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้วิ่งอยู่ สามหมื่น โลนะครับ วิ่งอยู่ สามหมื่น โลนะ ไอ้สามคันเมื่อกี้เนี่ยคุณประหยัดไปละ เก้าหมื่น ปี สองพันยี่สิบสอง หมดผมขายตั้งขายราคาเท่ากันหมด ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถอาจจะหนึ่งปีวิ่งอยู่ สามหมื่น ผมตั้งถูกลงมาอีกหมื่นหนึ่ง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็คือถ้าออกห้าง หกแสนสามหมื่น นี่ก็ประหยัดไปละแสนหนึ่งเอางี้แล้วกันประหยัดไปละแสนหนึ่งกับรถสภาพแบบนี้นะออปชั่นเต็มเหมือนกันหมดนะพวกนี้ต่อให้เป็น Entry เดี๋ยวนี้อย่างที่ผมบอกนะระบบไฟฟ้าเขาครบเขาครบจริงนะแล้วเดี๋ยวนี้แคป นี่ สภาพดีมากเนี่ยรถปีหนึ่งนะที่เนี่ยรถปีหนึ่งรถไม่ถึงปีทั้งนั้นนะที่วันนี้เรามาให้ดูกันสี่คันนี้ที่เมื่อกี้ผมให้ดูตั้งแต่คันแรกมานะเป็น Entry ทั้งสี่คันนะครับเป็นสีเทาคันหนึ่งสีขาวสามคันนะคันที่ไมล์น้อยสุดพันโล สองพันโล หมื่นแปด สามหมื่น น้อยไหมน้อยมากนะครับคันนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยเพราะคันนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นรุ่น Mid นะครับเป็น Mid ตัว Standard ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้อายุเขาอยู่ประมาณ สอง ปีนะปี สองพันยี่สิบ นะครับเอ่อตัว Standard นี่สังเกตง่ายๆไฟหน้าเขายังเป็นฮาโลเจนเหมือนกันอยู่อย่างนี้นะจริงๆกระจังหน้าเนี่ยดูด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันเลยนะ Entry กับ Mid แต่ว่าออปชันต่างๆเนี่ยเขาก็มีต่างกันอยู่พอสมควรนะครับด้านนอกดูเหมือนจะเหมือนกันมีล้อแม็กเหมือนกันหมดนะแต่ว่าจุดต่างของตัว Mid ตัวนี้ Mid เขาเรียก Mid Standard นะอยู่ด้านในเดี๋ยวเราไปดูกันตัวนี้ออกห้าง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคือแพงกว่ารุ่นธรรมดาเนี่ย หกเจ็ดหมื่นอะแต่ว่าวันนี้ตัว Mid ตัวนี้เดี๋ยวผมบอกราคาตอนสุดท้ายจะบอกว่าคุ้มมากตัวจุดต่างข้างในถ้าเราเห็นง่ายๆเลยนะนี่ครับจะมีเล่นด้วยแผงสีเงินอย่างนี้พลาสติกพ่นสีเงินอย่างนี้นะตกแต่งสวยขึ้นนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะสี่คันหน้าด้านนั้นนะเป็นยูริเทนหมดนะครับอันนี้มีหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะพวงมาลัยเป็น multifunction ให้อย่างที่เราเห็นนะอันนี้มี multifunction ให้สี่คันแรกเนี่ยไม่มีเลยนะ plain ๆเลยก็ดูโดยรวมเนี่ยสวยที่สำคัญตัวจอตัวนี้มีจอให้เนี่ยเพราะว่าตัวนี้มี multi display ให้ตัวจอเนี่ยเป็น multi display นะครับประมาณสี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งสวยงามนะ ตัวนี้วิ่งอยู่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโล รถสองปีนะครับปีหนึ่งวิ่งประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน โอเคนะตัวนี้รับได้เลยนะเนี่ยผมดูนะต่อให้วิ่ง สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน สภาพเนี่ยสวยมากตกแต่งดีนะพอเป็นตัว E เนี่ยผมว่าตกแต่งมันดีขึ้นเนี่ยดูเข้ามาดูตรงนี้นะ trim ประตูก็จะเป็นสีมีสีเงินตัดมันดูสวยงามขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญจุดต่างก็คือตรงนี้ตัวนี้เนี่ยทุกคันมีเหมือนกันหมดนะแต่พอเป็นตัว Mid มีช่องแอร์ให้ตัวอื่น Entry ไม่มีช่องแอร์ให้นะตัวนี้มีช่องแอร์ให้อันนี้เรียกว่าเก็บของเย็นได้เฉพาะตัว Mid นะครับนั้นการตกแต่ง trim อะไรเนี่ยดูดีนะครับรวมถึงออปชั่นเรื่องเกียร์ด้วยเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ manual หก speed ทุกคันแต่พอเป็นตัว Mid มีโหมดการขับขี่ให้อีกนะ มี Eco Mode นะโหมดแบบประหยัด แล้วก็มี power mode ด้วยเวลาต้องการเร่งแซงตัว Mid ถึงขึ้นไปถึงจะมีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวท็อปของตัวกระบะตัวเตี้ย Z Edition นะเขามีแค่ สอง รุ่น Entry กับ Mid เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวท็อปละ หาแบบนี้สภาพแบบนี้สวยมากนะครับ แคปหลังเปิดได้เหมือนกัน อันนี้ ตัวนี้ได้สีดำด้วยนะ สวยคือได้สีดำสวยงามแบบนี้นะครับ แคปเตี้ยสวยมากพอสีดำมันก็ดูดุนะ ดูเท่ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยลูกค้าเขาแต่งเพิ่มเนี่ยเราดูตัวถังนะ ตัวถังด้านข้างเนี่ยถ้าเป็น Entry ทั่วไป เนี่ยไม่มีอะไร จริง ๆ Mid ก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ตัวนี้ลูกค้าเขาแต่งเพิ่ม ใส่กาบมันรอบคันเลยนะล้อหน้าล้อหลังอันนี้มีกาบเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะเวลาใส่ล้อแม็กไปนี่จะยิ่งโหดโหดมากเลย นี่แหละครับตัว สี่ คันนี้ คันนี้เมื่อกี้ยังไม่บอกราคา คันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้คุ้มตรงไหนรู้ป่ะ คันนี้คุ้มตรงที่ราคาเนี่ยแหละ เพราะว่าพอเป็นมือ สอง แล้วตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ผมตั้งอยู่ ห้าสามเก้า เท่านั้นเอง แสดงว่า save ไปแล้วเนี่ยประมาณแสนหกโอ้โหเยอะนะ พวกนี้ที่เหลือเนี่ยมัน save ไปประมาณคันละแสน ไอ้นี่ save ไปแสนหกคุ้มเลย ถ้าจะซื้อผมเชียร์คันนี้เลย แล้วทุกคันจะบอกก่อนว่าทุกคันที่ผมโชว์ตรงนี้นะ นอกจากสภาพสวยกริบๆแบบนี้นะ นอกจาก warranty ที่ยังมีจากศูนย์ให้แล้ว ห้า ปีแสนห้านะ ทุกคันในนี้เนี่ยฟรีดาวน์ครับจะบอกให้เลยฟรีดาวน์ทุกคัน ยอดจัดนะล้นล้นตุมตุมทุกคันนะ สภาพไม่ต้องถาม เพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะไมล์ตั้งแต่พันกิโลถึง ห้าหมื่น โลตรงเนี้ยสภาพสวยทุกคันนะครับสภาพป้ายแดงทุกคันเอางี้ดีกว่า คุณลูกค้าเข้ามาดูนะ วันนี้เนี่ยเราเอามาโชว์ออเดิร์ฟให้ดู ห้า คัน เรียกว่าสภาพสวยไมล์น้อย warranty พร้อม แล้วที่สำคัญภาวะแบบนี้ ตัวนี้ทั้งหมด ห้า คันฟรีดาวน์หมดเลยครับ ผมให้ฟรีดาวน์หมดเลยนะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่เข้ามาจับจองรีบเข้ามานะครับ ดีกว่าไปออกป้ายแดงแน่นอนนะ วันนี้ป้ายแดงบางคันยังต้องรอรถบางรุ่นต้องรอรถ อันนี้ไม่ต้องรอเอารถไปเลย แล้วเนี่ยโดยเฉพาะคันแรกนั่นนะพันโล โอ้คุณลูกค้าไปหาที่ไหนนะครับ ก็หาที่ Exclusive Motors ของเราเนี่ยแหละครับ ก็ฝากนะครับ รถสวยๆ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับ Exclusive Motors หากระบะตัวเตี้ยเราก็มีนะ ไม่ใช่บอกว่าเรามีแค่กระบะตัวสูง กระบะสี่ประตู กระบะเตี้ยมีหมดนะครับ Z Edition โดยเฉพาะเวอร์ชันที่ฮิตมากนะคือ Z Edition นะ Z Edition เนี่ยรีบเข้ามาจับจองกันเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าต้องการติดต่อฝ่ายขาย ผมมีช่องทางการติดต่อฝ่ายขายด้านล่างให้นี่นะ พร้อม คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยเลย ขอบคุณนะครับ แล้วก็คอยติดตามช่องของ Exclusive Motors ของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ